อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อน้องมิกค่ะ
อ๋อคุณมาจากชั้นไหนเหรอครับ
มัธยมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งค่ะ
อ๋อครับผมขอถามหน่อยได้ไหมครับว่ากิจกรรมที่อยากจัดอะคืออะไรที่ในโรงเรียนน่ะอยากจัดอะไร
อยากจัดคือ ชพท สัมพันธ์ค่ะ
ไม่ถึงอะไรครับ
หมายถึงเซนต์ปีเตอร์ธนบุรีสัมพันธ์ค่ะ
ไม่ถึงกิจอ๋อโอเคครับก็คือกิจกรรมที่กิจกรรมมันคืออะไรครับ
กิจกรรมก็คือทำกิจกิจวัตรประจำวันค่ะ
อ๋อครับแล้ววันเวลาและสถานที่จัดกิจกรรมคืออะไรครับ
คือกำหนดเวลาค่ะ
หมายถึงว่าเวลาไหนครับหรือแบบจัดเวลาไหนกี่โมงหรือวันไหนวันที่เท่าไหร่หรือสถานที่ที่ไหนประมาณนั้น
หมายถึง จัด เช่น จัดที่โรงเรียนเวลา เที่ยงถึง หกโมงเย็นค่ะ
อ๋อครับก็คือกี่โมงนะครับ
เที่ยงค่ะ
อ๋อแค่เที่ยงโอเคก็คือว่ากำหนดการของกิจกรรมเป็นอย่างไรก็คือเป็นยังไงก็คือยกตัวอย่างเช่นแบบเปิดมาเป็นยังไงหรือแบบรูปร่างเป็นยังไงประมาณนั้นอะ
เปิดมาก็จะเป็น
ถังถังขยะอยู่ตรงนี้เหรอ
เปิดมาก็จะ
เปิดมาจะเป็นแบบไหน
เป็น จะเป็นแบบการเต้นค่ะ
อ๋อการเต้นแล้วก็อะไรอีกครับ
การรำค่ะ
อ๋อเพลง
การเล่นโขนอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อครับ แล้วมันมีกิจกรรมอะไรที่มันพิเศษเหรอครับ
ก็คือ กิจกรรมลุ้นรับของรางวัลชุดใหญ่อะค่ะ
อ๋อครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อนาโนครับ
อ๋อพอดีพอดีพอดีพี่จะมาสัมภาษณ์กับน้องหน่อยนะครับนะน้อง
ครับ
โอเคเอาครับคุณอยากจัดกิจกรรมอะไรเหรอครับประเภทไหนครับ
ปาประประเภทแข่งเกมครับ
อ๋อครับแล้วคุณอยากตั้งชื่อกิจกรรมว่าอะไรเหรอครับ
เอ่อ กิจกิจกิจกรรมพาพาเล่นเกมสนุกสนุก
แล้วคิดว่ากิจกรรมจะจัดขึ้นวันไหนครับ
จัดขึ้นวัน วัน
เวลาไหนครับ
เวลากลางวันครับ
อ๋อครับ แล้วกิจกรรมจะเริ่มต้นและสิ้นสุดเวลาใดครับ
เวลาคาบคาบที่หกครับ
อ๋อครับที่หกแล้วมีกิจกรรมพิเศษ หรือไฮไลท์อะไรในงานบ้างครับ
เอ่อมีมีใครอะไรนะคะจะจะเป็นการที่
ใช่ใช่หมดเลย
มีมีคนภาค
มีคนภาคอ๋อ
ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ